รออยู่บนดอยคอยเธอกลับมาทำ ทั้งที่ใจ คิดเองไงห่วงเธอเป็นชุดมนุษย์ข้างข่าววันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะรวมฉันเอาแค่ฉันได้มองก็ตายแล้วตายอีกไม่ยังมีเจ้าของและไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้มีแฟนนะไม่ใช่เงินทุงแย่นะไม่ต้องรอไม่ต้องรออะไร เปลี่ยนเป็นใจฉันได้ที่มันไม่ยอมจะปล่อยมือ สองมือรีบสร้างตัวเองเพื่อคิดร้ายเป็นตัวจะยอมไปตาม ทั้งที่ใจ คิดเองไงดูโทรมเล็กน้อยในใจ ไม่เปลี่ยนแปลง อีกนานไหมฮะถามจริงอีกนานไหมตื่นอะไรก็ยังเป็นอย่างนั้นอ่ะฉันชักเซ็งรู้หรือเปล่า คุณก็ไม่ดี เงียบก็ไม่ดี ว่าฉันทุกทีลาวาท้องฉันก็ไม่รับก็ไม่รับอย่างดีก็ได้แต่ร้องท้องไม่รับสักอย่างอะไรมันก็ไม่รับมัน เธอ เราคิดว่าเราจะ ขับผ่านข้างหน้าไม่ได้ปะ มันเป็นเขตตรวจจับความเร็ว ผ่านไม่ได้แน่ๆเลยเพราะกูเร็ว กูยูเทิร์นกลับดีกว่า ว่ามึงตายฉันเอาเธอตายฉันเอาเธอตาย เป็นแฟนอยู่ได้บอกร้องดังๆข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงแล้วลงเทาะลงตรงเต้นโดดีดงถึงเธอ baby baby แค่ที่เป็นอยู่ ไม่ต้องการกว่านี้ นี่มาถึง เกือบครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เราอยู่ตัวเมือง Diamond Wall วีตอนนี้เราอยู่ Diamond Wall
เราอยู่กำแพงเพชร
อันนี้เฮ้ย เฮ้ย
อย่างภาษาอังกฤษอ่ะผมก็ได้
เฮ้ย ภาษาอังกฤษ
อ่า
ภาษาอังกฤษก็ได้ อย่างสีเหลือง
Yellow
เฮ้ย ควาย
Buffalo
เฮ้ย
วันนี้
มะม่วง
Mango อ่ะ
เอ้ย มีด
อีโต้ เฮ้ยมันโบ๊ะบ้าว
โอ้ย ภาษาอังกฤษนี่เกรดสี่แน่นอน
อย่างหนึ่ง
One
สอง
two
สาม
4
ห้า
6
เจ็ด
8
ทุย ไอ้บ้า
ภาษาอังกฤษเกรดสี่
ห่วงเธอเป็นชุดมนุษย์ข้างข่าว วันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป มีอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบเลย เวลาเดินทางไกลเนี่ย ถึงปลายทางทีไร กูนี่เสียงแหบทุกทีเลย
ทำไม
กูร้องเพลงตลอดทาง กูกลัวกูง่วง เฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้านับจากกรุงเทพ ตอนนี้ยังไม่ถึงเชียงใหม่ ตอนนี้เสียงเริ่มไปแล้ว คิดว่าถ้าถึงเชียงใหม่เนี่ย กูนึกว่าน่าจะร้องได้ประมาณ300เพลง ฮะ
ต้องทำยังไงไม่ให้ง่วง
ถ้าทำยังไงไม่ให้ง่วงก็นอนเลยไงจะได้ไม่ง่วง
เลี้ยวข้างทาง
โอ้ยมันทนไม่ได้ โอ้ยมันทนไม่ได้ จะเป็นแค่นี้เป็นแค่บอดี้การ์ด เรามาจอยเรามาจอย เรามาจอยเมื่อเราได้มาเห็นตำตา ไม่บอกให้แม่มาขอ เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วยังปอดปอด โอ้ฮะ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 โอ้และไม่ดอกจำปา ก็ไม่มีเงินมึงมีปัญหา หรือเปล่า ส่งยิ้มให้ทุกๆคราว ใครเคยสน น้อยคนสนใจ ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋าไม่ถึงร้อย อีเมื่อนี้นาน ยาวนานขอพอ ไม่เคย เลิกพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินไป นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้ มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางอื่น ถึงใจมัน ขมขื่น ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี ให้รู้ในใจ
ถ้าเป็นความ
เธอนี้ ตอนนี้เราอยู่ในปั๊มปั๊มหนึ่งนะครับกำลังคิดเล่นๆว่าสมมติว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาเติมน้ำมันเสร็จเราจะขอเขาว่าให้เขาพูดคำว่าผมชอบขึ้นลิฟต์ ให้แค่นั้นเองเราถึงจะจ่ายตังค์เขา อ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
อันนี้ไม่เป็น
เทค2อ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
เอาเรื่องเว้ย
แน่นอน
ได้ไหมเพราะฉันทำมันต่อไปเลยปะไปเลยปะฉันจะคอยดูแลไปเลยปะใจงอแงตามเธอแจ๊มันก็เลยตามใจ คิวโก้หน้าคมผมหนา
ไม่ต้องร้องแล้วพอแล้วแหละ ตั้งแต่กรุงเทพอ่ะตอนเนี้ยจะเดี๋ยวก็ ไม่ทันอะไรจะถึงเชียงใหม่ละ ร้องมาทั้งกรุงเทพอ่ะพักก่อนเนาะอ่ะกินกินไปจะได้เงียบๆโอเค
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า ฉันมาถามข่าวเธอกับเซียมซี อายนี้ถ้ามาจากเลยหักสาวเหลือเกิน ไปหาที่ไหนอ่ะ อาตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน หลังจากที่เราเดินทางมานะครับจากกรุงเทพใช้เวลากันประมาณ 9 ชั่วโมงมี
9 ชั่วโมงร้องเพลงตลอดทาง
เล่นโน่นเล่นนี่ไปด้วยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการร้องเพลงไปด้วยหลายคนผมเชื่อว่าเปิดเพลงไปด้วยในรถถ้าร้องเพลงไปด้วยเนี่ยมันจะหายง่วงได้อันนี้ใช้มาแล้วเอางี้ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับเราสรุปกันหน่อยว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปช่วยกันนับหน่อยนะครับว่าจากที่ฟังมาแล้วเนี่ยผมร้องเพลงไปทั้งหมดกี่เพลงตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยกี่เพลง
ใช่ อ่ะแล้วถ้ามีคนถูกอย่างนี้ได้อะไรไหม
ถ้ามีคนถูกเอางี้ครับเดี๋ยวเรามีรางวัลให้ทั้งหมด3รางวัลด้วยกันรางวัลคือนี่เลย
เป็นอะไรอุ๊บไว้ก่อน
เป็นรางวัลของเรานะครับ3รางวัลก็เป็นว่าเดี๋ยวใครทายถูกเดี๋ยวเราจะสุ่มแจกนะครับส่วนสุ่มแจกวันไหนเนี่ยเดี๋ยวดูที่แคปชั่นเลยใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไปนะครับยังไงก็ไปนับนะว่าเราเนี่ยหรือผมเนี่ยนะฮะหรือแม้กระทั่งเราเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ร้องเพลงกันในตอนขับรถมาเนี่ยกี่เพลงทั้งหมดกี่เพลง
ชักอยากรู้แล้วสิอยากได้ของรางวัล
มาถึงที่นี่เนี่ยเราจองห้องพักล่วงหน้าไว้แล้วนะครับผ่านแอป Agoda นะครับก็คือถูกด้วยนะฮะปกติห้องที่เราเนี่ยเข้ามาพักอยู่ตรงนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณสัก
ใช่
2,000 นะครับโดยประมาณเฉลี่ยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยที่เราได้ดีลมาคือพอจองผ่านแอป
2,200
Agoda ราคาผมบอกเลยว่าวันนี้ได้มาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่น่าสนใจ นะครับก็ยังไงก็ลองจองกันดูนะฮะช่วงนี้ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนไม่นั่งนับเพลงนะเดี๋ยวกลับไปย้อนหลังเลยว่ามีกี่เพลง
ค่ะ ใช่ ไปนั่งนับเพลง ใช่
ได้รางวัลแล้วนะพี่ได้รางวัลแล้วนะ
ทั้งหมด อะไรนะ
ได้แล้วนะพี่
นี่ฮะเป็นเสื้อของเรา
เนี่ย
อ๋อกระเพื่อโรงแรมพี่
เป็นเสื้อของเรา ไอ้ที่ชี้คือให้
ไม่ใช่
CG มันขึ้น
อ๋อ
ไอ้บ้า โอเคนะเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะวันนี้ไปแล้วพักผ่อนก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย